มีคนตุรกีหลาย ๆ คู่เหมือนกันนะคะ ที่เลือกที่จะไม่จัดงานแต่งจะจัดแค่เพียงงานจดทะเบียนสมรสเท่านั้นค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการจดทะเบียนสมรสของคนตุรกีกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ งานนี้เป็นงานของลูกสาวเพื่อนพ่อสามี ซึ่งบ้านเราก็ค่อนข้างสนิทกันนะคะ การจัดงานจดทะเบียนสมรสของที่นี่เจ้าของงานเขาก็จะบอกแขกอย่างชัดเจนเลย ว่าจะจดทะเบียนสมรสที่ไหนวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงแขกก็จะมาก่อนล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ มาถึงเราก็จะรออยู่ด้านนอกห้องจดทะเบียนสมรสก่อนนะคะพอถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็จะประกาศให้เข้ามาในห้องค่ะ บริเวณทางเข้าห้องจดทะเบียนสมรสก็จะมีญาติผู้ใหญ่ของฝั่งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวคอยยืนต้อนรับอยู่ค่ะ เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องโล่งๆมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเวทีค่ะ การจดทะเบียนสมรสของคนตุรกีก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้ทั้งห้องจดทะเบียนของอำเภอ และสามารถจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ได้เช่นกันในกรณีที่เราจัดงานแต่งตามสถานที่จัดงานต่างๆ เราก็สามารถเชิญเจ้าหน้าที่ไปประกอบพิธีการจดทะเบียนสมรสให้ได้ค่ะ บางคู่ก็จะเป็นการจดทะเบียนสมรสที่ห้องจดทะเบียนสมรสของอำเภอ แล้วไปจัดงานแต่งอีกวันหนึ่งหรือว่าจะไม่จัดงานแต่งเลยก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบ้านค่ะ อย่างคู่นี้ก็จะเป็นการจดทะเบียนสมรสอย่างเดียวไม่มีการจัดงานแต่งอีก แล้วก็อาจจะมีการจัด private party หลังจากที่ทำการจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งส่วนตัวแล้วอิงชอบงานสไตล์แบบนี้มากๆเลยนะคะอิงรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เรียบง่าย แล้วมันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ในส่วนขั้นตอนของการจดทะเบียนสมรสนั้นก็ง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเองค่ะ คนที่ใส่ชุดสีแดงอยู่นั้นก็คือเจ้าหน้าที่จดทะเบียนสมรสนะคะ หลักๆสำคัญในการจดทะเบียนสมรสที่เจ้าหน้าที่ถามก็คือจะถามชื่อเราชื่อพ่อแม่เรา แล้วก็จะถามว่าเรายินดีที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้หรือว่าผู้หญิงคนนี้ใช่หรือไม่ แล้วก็ที่สำคัญเราจะต้องเซ็นชื่อในสมุดแดงเล่มนี้นะคะ สมุดแดงเล่มนี้ก็คือเล่มจดทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะ และสมุดเล่มแดงแล้วก็คือจบพิธีถือเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เดินออกจากห้องจัดงานแล้วก็ไปรอต่อแถวติดเงินติดทองให้กับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะ งานนี้ตอนงานแต่งของอิงกับสามีเขาก็มาให้ทองเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคืนทองกลับให้เขาค่ะ เขาให้เรามาเท่าไหร่เราก็คืนกลับไปให้เขาเท่านั้น อย่างงานอิงเขาให้เรามาสองกรัม เราก็จะต้องคืนกลับให้เขาไปสองกรัมเช่นกันค่ะ ในงานก็จะมีคนมายืนขายลูกโป่งแบบนี้ล่อตาล่อใจเด็กๆมากค่ะ ลูกโป่งนี้ก็ลูกละหนึ่งร้อยตุรกีลีราหรือประมาณ แปดสิบ บาทนะคะ ติดทองให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นอันจบเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไม่มีการเลี้ยงอาหารหรือว่าจัดปาร์ตี้หรือว่า dance อะไรใดๆอีกแล้วนะคะ งานนี้ก็คือมีแค่นี้เลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เก็บมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ